แม้จะเป็นยี่ห้อตะไบไขว้นะครับ ซึ่งในบรรดาช่างก็จะรู้กันว่ายี่ห้อตะไบไขว้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพที่ดีนะครับ ดีมากๆใช้ทนทาน แต่ตะไบพวกนี้ก็ผลิตในประเทศที่ไม่ใช่ต้นฉบับจริงๆของมันนะครับ ก็เลยคุณภาพค่อนข้างด้อยกว่านะครับ ในการที่จะนำมาทำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ตะไบนะครับ แม้จะใช้เหล็กตัวเดียวกันเนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการชุบแข็งนะครับ เพราะว่าเวลาตัดเวลาเจียขอบให้มันมนอะไรพวกนี้มันผ่านความร้อนแล้วความแข็งมันจะลดลงทันทีนะครับ แม้ว่าจะระวังแค่ไหนก็ลดนะครับ เพราะว่าเราต้องการความแข็งที่มากที่สุดที่เครื่องมือ แล้วก็คุณสมบัติของเหล็กตัวนี้ทำได้นะครับ ดังนั้นเริ่มต้นก็นำตะไบเข้าไปในเตาแล้วก็อบอ่อนนะครับ กลายเป็นเหล็กธรรมดาขัดแต่งพื้นผิวที่เราต้องการนะครับ ช่วงนี้จะขัดได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเหล็กธรรมดาแล้วมันมีความนิ่มไม่มีความแข็งทำให้ไม่สิ้นเปลืองวัสดุที่เป็นวัสดุสิ้นเปลืองเช่นกระดาษทรายสายพานอะไรพวกนี้ครับ ก็คือขัดแต่งเจียอะไรขึ้นรูปได้ง่าย นะครับ